ยกมือขึ้นไหว้ครูพุทโธธัมโมสังโฆสนังสามิลุกขึ้นยืน ยืน เอา30 นาที ก็ได้ ทีนี้ยืนแล้วก็เดิน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ก้าวหน้า นี่ทำความเพียร เอาชนะกิเลสและธาตุขันธ์ ให้มันได้ ต่อจากนั้น ก็ยืน30 นาที เร่งรัดพัฒนาอย่างนั้น ที่นี่ เมื่อเราทำอยู่อย่างนั้น ช้าหรือเร็ว เอาชีวิตเป็นแดน ไม่พัดวันปันเวลา การที่เราประกอบเหตุดีคือมาบวชแล้ว ถ้าเราไม่ฝึกในการสมถกรรมฐานขั้นเหตุ วิปัสสนากรรมฐานขั้นเหตุไม่เจริญแล้ว ก็เรื่องบวชนั่นก็ ว่าเป็นบุญก็เป็นดอก แต่ว่าไม่ได้ลืมรสของความสงบ ของคำสอนที่พระเจ้าสอนว่านัตถิสันติปรังสุขัง ความสุขอื่นเสมอด้วยจิตสงบนั่นไม่มีมันอยู่ที่ไหนเรา ถ้าเราไม่ได้ฝึก เดินจงกรมยืนภาวนาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอดนอนผ่อนอาหารแล้ว ก็ยากที่จะได้รับความสุขเยือกเย็น อันที่แท้จริงเกิดขึ้นนั่น นั่นแหละ ตกลงก็หนักเขาก็ เรียนจบ 80,000 ก็ตามเท ใจนั่นกล้าแข็ง ด้วยกิเลสและความรู้ ลืมตนสามารถ ประพฤติสวดสาละมกได้ นี่แหละเพราะจิตไม่ได้สงบ เพราะจิตไม่ได้ฝึก อยู่กับของร้อน ธรรมะเป็นของเยือกเย็นเป็นนิยานิกธรรมนำออก แต่แล้วก็จะเป็นของร้อนอีก กลับกลายเป็นเครื่องลึงรัดอีก สำคัญว่าความรู้ เป็นเราเราเป็นความรู้ของเราที่แท้ นั่นแหละ มันขาดการฝึกการปฏิบัติเจริญธรรมไม่มี อันนี้เป็นข้อสำคัญ นั่นแหละ ฝึกกันอยู่อย่างนั้น ทีนี้บทบาทนี้เดินก็ดี ยืนก็ดี นั่งก็ดี บริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆเป็นลมของสติ แล้วก็น้อมเอาธรรมะมาพิจารณาอีก เพียงว่า สอนจิตให้มีจิตมีความรู้ ธรรมะที่จะเอามาพิจารณาบทบาทนี้นั้น ได้แก่ขันธ์ห้า หัวหนึ่งแขนสองขาสอง นี่ตัวของจริง หัวก็สักแต่ว่าหัว ไม่นานหนอมันก็ตะแต่ผมงอกแก้มตอกฟันหัก เนื้อหนังสะพังพร้อมเป็นเส้นเอ็น ย่อมเป็นที่สังเวชทั้งตนและคนผู้อื่น จิตจงศึกษา หัวภายนอกคนอื่น เขาก็แก่ผมงอกแก้มตอกฟันหัก เนื้อหนังสะพังพร้อมไม่ใช่หรือ แขนขา เนี่ยเหี่ยวหนังเป็นเกลียว ตาก็ฟางหูก็หนวกฟันก็หลุดร่วงไป นั่นแหละ นั่งก็ออยนอนก็ออยลุกก็ออยกินก็ออย ออยเพราะอะไรบนคางและเมื่อเพอฝัน เพราะมันไม่ได้เหมือนอย่างหนุ่มแน่น